ก็สวัสดีครับวันนี้ ช่องพงพิทักษ์นะครับ วันนี้แม่ใหญ่เด็ดเข้าครัวนะครับ แม่ใหญ่เด็ดสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ไม่ใช่เด็ดจังดาไม่ใช่ที
เอาแม่ใหญ่เด็ด
เออ
แม่ใหญ่ที
ไม่ใช่เด็ดเข้าครัว
เอาแม่ใหญ่เด็ดแม่ใหญ่เด็ดวันนี้ทำอะไรครับแม่
วันนี้จะห่อหมกหน่อไม้ให้ลูกให้หลานกิน
เออ ใส่อะไร ใส่ไก่
ใส่ไก่แล้วก็ใส่อะไรทั้งนี้กระชายด้วยเนี่ยกระชายเนี่ย
ครับ
บางคนเขาก็ไม่ชอบ
กระชายเนี่ยเราจะมาใส่พริกแกงใช่ไหมครับ
ใช่
จะใส่เป็นเป็นชิ้นเลยใช่ไหมตอน
ไม่ใส่ตามเราเลยเด็ด
ครับ
บางคนเขาก็ไม่ชอบใส่ตั้งแต่แกงส้ม อันนี้เอาใส่หน่อไม้ใส่ได้อยู่เคยกินมาตั้งแต่พอเป็นไง
อืม ส่วนประกอบมีอะไรบ้างครับแม่
นี่อะไร
มีข้าวเบือเนี่ยอย่างแรกเลย
มีข้าวเบื่อใส่ใบนางรักค่ะ
ข้าวเบื่อ
ข้าวเบือเนี่ยทำมาจากอะไร
ใส่ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวแช่น้ำก่อน
แช่น้ำแล้วก็มา
แล้วก็ไปตำ
มาตำ
หรือการแช่น้ำภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรมา
ภาษาอังกฤษเขาไม่รู้เลยรู้แต่ภาษาลาว
เรียกว่ามามันว่า
เออลาวเขาเอิ้นบ้าข้าวเบียร์
มาข้าวเบียร์
ไทยเขาเอิ้นแช่แช่ข้าว
แช่ แช่ข้าวนี่คือพริกแกงนะครับ พริกแกงมีอะไรบ้างแม่
มีหอม มีหอมมีกระเทียมแล้วก็มีหอมแล้วก็มีตะไคร้
ครับ ครับ
แค่นั้นเอง แล้วก็
อ่า
เนี่ยจะตำมัน
แล้วก็ตำให้เข้ากันเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ
ตำเข้ากัน
อันนี้หน่อไม้นะครับ
มันไม่มี ผิวมะกรูดเลยถ้ามีผิวมะกรูดก็ใส่
หน่อหน่อไม้ หน่อไม้นี่แม่ก็ปลูกเอง
ปลูกเอง
อยู่หลังบ้าน
หลังบ้านหลังสวน
มีขายไหมเนี่ย
มีมีมี ทำใส่ขวดไว้เยอะแยะไป
อ๋อมีขายด้วยนะครับ
มีขายด้วย
ก็สนใจสั่งซื้อที่ไหนเนี่ย
สั่งซื้ออยู่บ้านยายทีนี่แหละ
บ้านเยทีอยู่สระแก้วนะ ถ้าเขาสั่งไปเยอะๆเนี่ยจะมีส่งให้เขาไหมเนี่ย อันนี้
ถ้าเยอะก็ไม่มีเลยเนาะ
ขาดไม่ได้เลยก็คืออะไรครับเนี่ย
ปลาร้า
ปลาร้านะครับปลาร้านี่ก็ซื้อเข้ามาใช่ไหมเนี่ย
ปลาร้าเพื่อนบ้าน ปลาร้าทำเอง
ย่าต้องทำเองอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ไก่นะครับวันนี้
ไก่หัวหน้าเปิ้ลเอามา
ครับวันนี้ก็จะห่อหมกหน่อไม้ใส่ไก่นะครับสูตรโบราณสูตร
สูตรโบราณ
สูตรโบราณสูตรทางนครชัยภูมิเลยนะเนี่ย
ค่ะ
ครับขาดไม่ได้เลยนะครับนี่
เอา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 พริกไปผัดเลย
น้ำยานางนะครับ
เอาพริกไปผัดอ่ะไฟไฟไม่แดงแล้วพริกไปผัด
ครับ ขั้นตอนแรกขั้นตอนแรกเลยแม่ทำอะไรก่อนผัดไก่ก่อน
ผัดไก่ผัดพริกก่อนเอาไปผัดไปผัดไปผัดเลยสิเอาหม้อมา
โอเค นะครับ เดี๋ยวผมจะแม่บอกผมนะเดี๋ยวผมจะทำ
นะ โอ้ยไฟหมดแล้วไฟอ่อนแล้วเว้ย
เดี๋ยวใส่อีกได้ครับใส่น้ำมันพืชก่อนนะครับ
น้ำมันพืช
เดี๋ยววันนี้จะขอเป็นลูกมือนะครับ
เอาพริกเอาพริกเอาอันนี้ใส่อีกก่อน
โอเคโอเคครับ
เอาเอาเอาหม้อออกก่อนเดี๋ยวเอาทานใส่ก่อน
ได้แล้วครับ
โอ้ยมือดำเลยเนี่ยบัดที่เนี่ยคน มือยาดำได้บัดเนี่ย
น้ำมีอยู่ติ
ไม่เป็นไรนะแม่เดี๋ยว
ถุงยางไม่ได้เอาใส่ถุงยางมาเลยถุงยางบ่อมานั้นเนาะ
ไอ้ปุ้ย ไอ้ปุ้ยตักน้ำใส่ขันมาให้
อ้าว
ยายทวดล้างหน่อยดิ
ผัดให้มันหอมก่อน
อ่า
ล้างมือก่อน
เราจะผัดก่อนนะครับ ผัดพริกแกงระหว่างเราผัดพริกแกงนะครับ ผมนี่ก่อน
แล้วก็
พอดีนี่เพื่อนนะครับส่งปลาส้มมานะครับ ไม่รู้สลับหรือไม่สลับนะครับปลาส้มจากกวานพะเยานะครับเพื่อนแชมป์นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวหลังจากผัดเนี่ยเราจะทอดอันนี้ยังไม่ทอดกินแล้วขอบคุณเพื่อนแชมป์ด้วยนะครับ อ่าเสียแชมป์เจ๊ป้อมนะครับ แห่งเชียงใหม่นะครับ อยู่ที่แม่โจ้นะครับ วันนี้ เจ๊ป้อมเขาเป็นคนพะเยานะครับ เขาก็บอกว่าปลาส้มเนี่ยอร่อยมากเลยนะครับ ก็ส่งมาเนี่ยส่งมาที่สระแก้วผมนะขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยววันนี้จะ ทอดปลาส้มด้วยแล้วก็ห่อหมกด้วยนะครับกินข้าวตอนเย็นนะครับ โอเคนะครับปลาส้ม
มันไม่เดือด มันยังไม่เดือดเลย มันยังไม่
มาขั้นตอนต่อเลยนะครับ
มันยังไม่หอมเลยเนี่ยมันไม่เดือดเลย
ต้องรอให้หอมๆก่อน
เออให้พริกหอมๆก่อนเนาะ
ตัดคลิปเลยเนาะตัดคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูทีละขั้นตอนต่อไป
เอาใบมะกรูดใส่